สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่ ID Serve Dark Gogo กันดีกว่า ก็อยากจะมาละลายเพชรว่ะ ดองเพชรเอาไว้ประมาณ 60,000 กว่าๆนะ ตอนแรกมี 65,000 เว้ย แล้วก็สุ่มทิ้งไป นึกไปนึกมา เอ้ยทำคลิปดีกว่าว่ะ ทีมมันจะได้พัฒนานะครับ คือช่วงเนี้ยทีมแม่งไม่ไปไหนเลย ปราสาทย้ำอยู่ที่เดิมนะครับ ค้างที่เลเวล 13 แล้วก็สมบัติไม่วิ่งเลย นี่อยู่แค่เวล 7 นะครับ ดาวเดิมอะไรก็ไม่ค่อยได้เลย ดังนั้นวันนี้มาจัดกันสักหน่อย แล้วตู้ในรอบนี้มันยังเป็นของอาครีมยูนิคอร์นนะครับ ซึ่งตัวนี้มันติด meta อยู่ ก็น่าทำนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นแนวหลังอะ่ะ ผมมองว่าเอาสัก 2-3 ดาวเนี่ยมันใช้งานได้เลยเว้ย ยิ่งเป็นเซิร์ฟ dark เนี่ยแค่ 3 ดาวคือเก่งแล้ว เอาตรงๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ ขออนุญาตรับของก่อน เอาสัก 3 ดาวต่ำๆนะวันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่วะ เรามีอยู่ที่ 1 ดาวกับอีก 24 เศษนะครับทุกคน ดังนั้น 3 ดาวน่าจะเป็นไปได้แต่แม่งเกลือจริงตัวเนี้ย ยอมรับเลยแบบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขนาดนี้เว้ย โอเค เฮ้ยมีตัว arena เดี๋ยวลุย rank ให้ดูด้วยดีกว่า สำหรับเซิร์ฟ dark นะครับ arena ผมก็ดองไว้อยู่ ยังแบบไม่ค่อยว่างจะเล่นเลยช่วงนี้ รอบนี้ตาแดงนะครับ โอ้โห โอเค ได้ไมเลจก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ไป สมบัติเนี่ยผมมองว่าในเซิร์ฟ dark อะสำคัญกว่าดาวคุกกี้นะ ควรจะปั้นสมบัติให้เป็น 12 ก้อน แล้วค่อยไปทำคุกกี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนนะ บางคนก็อาจจะเน้นดาวก่อนไม่ว่ากันนะครับ skip ไปเลย โอ้โห ใกล้จะเป็น 2 ดาวแล้วนะ ขาดอีกแค่นิดเดียว อาจจะหมดตัววะทุกคน อุ้ยทำไมมันเกลือจังวะ <laughs> เวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ข้ามวันใหม่มานี่แบบโคตรเน่าอ่ะ ไม่น่าเชื่อเว้ย โอเค อย่างน้อยๆก็ขึ้นเป็น 2 ดาวแล้ว ใช่ไหม ขออนุญาตรับมาร์แลนด์ก่อน เนี่ย เล่นมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ dark นะ เพิ่งได้มาร์แลนด์ แต่ตอนที่เข้ามามาร์แลนด์คือแบกนะเว้ย ในช่วงนั้นทีมตีไวมันเล่นค่อนข้างจะเก่งนะครับ ช่วงนี้ก็ปั้นไปเรื่อยนะ นี่ท็อปปิ้งอย่าง แบบ ปานกลางยังไม่ถึงขั้นแบบเทพมาก ไม่พอใช้จริงๆนะครับ โอ้โห ไป 3 ดาวต้องได้อีกประมาณ 3-4 ตัวปะ โอ้โหมันเกลือจังวะเฮ้ยไม่ไหวนะเป็นอย่างนี้ไม่ไหวนะครับเราจะทำยังไงให้เราไม่เกลือดี ออบไปตีอะไรนะก่อนสักตาละกัน แล้วเราค่อยมา สุ่มต่อนะครับ แรง ช่วงนี้คือผมปล่อยจากประมาณ top 200 200มั้งนะลงมาตอนนี้อยู่ที่447เอ้ยยังไม่แย่ว่ะเพราะว่าช่วงนี้คืองานโคตรยุ่งเลยดีนะที่ไม่หลุด top 500ก่อนหน้านี้ ก่อนที่คิมยูนิคอร์นจะมาผมอยู่ประมาณ150ถึง180นะครับตอนนั้นพยุงเอาไว้แล้วก็เนี่ยล่วงมาแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรแป๊บๆก็น่าจะกลับได้นะครับ ผมตั้งทีมแบบหลอกเอาไว้อยู่ โอเค ไปต่อกันเลย เซิร์ฟ Dark เนี่ยทำไปทำมาแม่งตึงพอๆกับเซิร์ฟ pure เลยนะเว้ยเพราะคนเล่นเยอะนะครับ คนเล่นอย่างเยอะนะ โอ้ยโห ไม่น่าเชื่อว่ะทุกคน สุ่มหลายรอบมากตู้ rate นี่โอ้ย เฮ้ยมาตัวเดียวมันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆแล้วนะวันนี้ มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะ เอา โอ้โห นางฟ้ามาสองเศษยังไม่ดีใจอ่ะมันเป็นแบบเฮ้ยจริงอ่ะ epic ไม่ออกเลยนะครับ อ่ะเนี่ยต้องให้กูด่านะขอหน่อยเหอะโอ้โห รอบนี้ต้องมา3ตัวขึ้นไม่ถึง3ตัวมึงเดินด่าแน่ ขิงเกมก่อน โมโหใส่เกมก่อนแม่งโอ้โหซุ่มมาตั้งเท่าไหร่จาก 65,000 นะครับก่อนอัดคลิปผมซุ่มไปแล้วนะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ยาวๆมาเนี่ยโอ้โหหน้า dark ว่ะ มาเน้นๆสีแบบนี้ได้ไหมโอ้โห แบบไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าจะเกลือเกินไปอ่ะไอดีหลักผมนะครับสุ่มแบบโคตรเยอะเลยได้แค่ไม่กี่ดาวอ่ะดองเพชรไว้ตั้งหลายเดือนแทบร้องนะครับวันนี้มึงจะมาเกลือให้กูไม่ได้ ต้องจัดเต็มมา ถ้าเศษนี่อยากได้เศษ epic อะพวก A แคร์อะไรพวกเนี้ยอยากจะไป5ดาว10ดาวนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้น่าจะยากนะ โหมด master ผมเพิ่งมานั่งเล่นเมื่อวานเอง <laughs> ลืมไปเลยไอดีนี้ โอเคเหลือ 38,000 นะครับ ไป3ตัวโอ้ย ผมว่าวันนี้มันแปลกๆนะ โอ้โห หรือว่าเราจะพอก่อนไหมครับ <laughs> เดี๋ยวไม่มีสูตรไหนใช้ได้เลยเว้ย ส่งนกนะครับต้นแห่งความหวังนะสูตรนี้เราเคยใช้แล้วมันจะดีนะครับส่งของดีไปเลย ทำเป็นเล่นไปมีบอลลูนไหมวะเดี๋ยวส่งคุกกี้ขึ้นเลย โอ้โหเกิน โคตรเกลือไม่น่าเชื่อเดี๋ยวเราลอง speed นะครับ เพชรที่เราดองมาโอ้โหซอสพริก epic มาเป็นซอสพริกนี่แทบร้องแวมไพร์ <laughs> ยังได้อยู่อะแต่ก็ไม่พัฒนานะครับดาวยังไม่อัพนะไปยูนิคอร์น โอ้โหแม่งเอาแต่เศษว่ะทุกคน ไม่ไหวว่ะขาดอีกแค่ตัวเดียว พอแล้วกูไม่สุ่มแล้วแม่งโคตรเกลือเลยหยุด เราหยุดนะครับกับยูนิคอร์นนี้พอแล้ว3ดาวไป เฮ้ยอาจจะไป4ดาวได้นะแต่ไม่เอาอะตัวฮิล ไปเน้นตัวแบบ ไอ้นี่ดีกว่าตัว damage นะครับพวกบาวเอ้ยบาวผมกี่ดาวบาว4ดาวก็ไม่เป็นไรอะยังก่อน เรื่องดาวคุกกี้เอาไว้ก่อน ทีนี้เราไปสุ่มสมบัติกันดีกว่านะครับเพชรเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าไม่ใช้ให้หมดไปเลย ก็รอตัวหน้าเนอะ มันต้องจัดสรรทรัพยากร เอาอีกสักหน่อยละกันแต่ขอเป็นตู้ธรรมดานะครับเผื่อได้บาวชูก้าเอแคอะไรพวกนั้นนะไป โอ้โหได้ลาเต้มา สวยงามอีกสักครั้งละกันให้เหลือสัก 15,000 ผมพอรับได้นะครับ ไป โอเคราชินีอัพดาวโอ้โห สุดยอดเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้สมบัตินะครับไปเลย เรามี116ชิ้นตำราตอนนี้ยังไม่ขึ้นอะไรทั้งสิ้นนะไป ให้มันได้สัก เท่าไหร่ดี5ครั้งเอ้ยขนนกมาว่ะ3 4 5ครั้งแล้วก็กดข้ามนะครับสูตรหลักของเราสูตรนี้ได้ของดีบ่อยมากแต่รอบนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหตำราแม่งออกอันเดียวโอ้โหแทบร้องนะครับ โอ้โหเห็นสีแบบสี epic เยอะมากตำราออกอันเดียวโอ้โหแทบตาย อะไรวะ เกินไปไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาให้เหลือสัก10,000เพชรละกันชักจะไม่ไหวแล้วว่ะตำราแม่งเอ้ยโอ้ป้าโฮลี่เฮ้ย มาหนึ่งเศษเรายังไม่ได้ป้าหรอ ไป พอจริงๆแล้วนะครับคำว่าพอนี่แม่งพูดง่ายนะแต่ทำยากจริงว่ะ <laughs> จัดไปครับวันนี้แม่งเกลือที่สุดแล้วรับรู้ได้เลยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ท้อนะ เดี๋ยวไปดูก่อน400ไมเลจนี่เราอาจจะแลกตัวไหนเป็น อัพดาวได้เลยนี่ไงวิวายขาดอีกแค่ 1,001 นะครับ แล้ววายเป็นตัวที่ผมใช้งานอยู่ด้วยเอาไงดีวะ ถ้าปลองอ่ะ เอาไว้ก่อน AK เป็นเท่าไหร่เอ่ย AK โอ้โห AK ดาวเดียวเองเหรอวะ <laughs> ตัวใช้งานทำไมดาวเดียวช่างมัน ทีนี้เราก็ อัพความสัมพันธ์นะครับ มีไหม ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าแต่ละตัวคือดาวมันไปหมดแล้วมีชูครีมนี่ไง อย่าลืมอัพนะเว้ยบางคนคือสุ่มอย่างเดียวไม่ได้มาดูตรงนี้เลยมันก็จะแปลกๆหน่อยนะ นี่ไงมีให้แลกไอ้เคลฟแลกเสือแลกตัวพวกนี้400ถ้าแลกเคฟมันก็จะได้พวกความสัมพันธ์นะครับงั้นแลกมาก่อนเลย เสือเนี่ยน่าจะได้เยอะกว่านะถ้าจำไม่ผิดแลกเสือมาก่อน อยู่ไหนเอ่ย เวลาเราแลกเราจะได้พวกพลังโจมตีขึ้นมานะครับ เฮ้ยมันน่าจะขึ้นไปข้างบน ถึงไหมวะ เอ้าลืมไปโอ้โหมันต้องเป็นอีกตั้งหลายเศษนะครับทุกคน ร้องเลยนะ <laughs> ช่างมันโอ้โหปวดหัวไปหมดเลยว่ะวันนี้ ทีนี้เราไปลุย arena กันดีกว่าครับสำหรับทีมเนี่ยผมลองเซตเป็นทีมนี้มันก็เล่นได้นะในเซิร์ฟ Dark ดูดิเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เล่นเท่าไหร่เลยมันกันดีมากเว้ย นี่ หลอกลวงก็เซตเดิมๆที่เคยปล่อยคลิปไปนั่นแหละนี่นะครับท็อปปิ้งค่อนข้างจะโอเคแล้วแหละ ก็คือใช้งานได้ เดี๋ยวก็ไปเน้นแต่ช่วงนี้หาท็อปปิ้งไม่ค่อยพอว่ะ ดูมันกันนะครับทุกคน แต่ก็มีช่วงโดนและแต่ละคนที่โดนนะครับผมบอกได้เลยว่าเขาแม่งสุดจริงแน่ลองกดไปดูเป็นไงทีมที่แบบดาวเยอะแล้วนะมีวาย6ดาวนะครับแสดงว่าเถื่อนเว้ย ตำรามันจะพอๆกันแหละ5 6 7 8นะครับถ้าสายเติมหนักหน่อยเนี่ยก็จะไปสัก10กว่าอันนี้เป็นไปได้นี่อันเนี้ยแก้ทางได้ไม่ยากครับเดี๋ยวเราไปหวด arena กัน 2,800 หรอ ท็อปปิ้งเซตนี้ผมเพิ่งจะลองมาประมาณ 3-4 วันมันก็ได้อยู่นะ แต่ไอ้เจ้าครีมยูนิคอร์นมันยังแบบมีปัญหาอยู่คือ มันน่าจะอึดได้มากกว่านี้นะครับ มาหอยนางรม 2,100 เขาตำราแค่เลเวลประมาณเท่าไหร่2หรือ1วะคนเนี้ยแสดงว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะ สำหรับผมอะผมมองว่าเซิร์ฟนี้มันตึงแต่มันก็ยังลุยได้ง่ายอยู่เพราะว่าผมปั้นแต่ meta นะครับ มันก็เล่นได้ค่อนข้างง่าย แล้วเราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเซิร์ฟอื่นด้วยเราก็จะรู้ไงว่า มันใส่ท็อปปิ้งยังไงเล่นยังไงเลือกแบบไหนอันนี้ผมก็ตีหมดแหละเพราะว่านานๆจะเข้ามาตีแบบ มันไม่ได้เล่นทั้งวันนะก็เลยไม่อยากจะเก็บตัวไว้นานคุณดูคนนี้นะครับตำราเวล8เราเวล7แต่ทรัพยากรเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะเหนือกว่าเราหลายๆอย่างเลยและแรงน้อยกว่าเราแบบนี้ไม่น่ายุ่งครับถ้าจะตีคนที่ด้อยกว่าจริงๆเนี่ยควรจะตีคนที่แบบ ยังไงอะ ด้อยกว่าแต่แรงสูงอย่างเงี้ยอันนั้นน่าลุ้นแต่ถ้าด้อยกว่าแล้วทรัพยากรเยอะกว่าเราเนี่ยไม่ควรยุ่งอย่างยิ่งนะครับเป็นสายดองแรงนะวิธีการดูก็ ต้องศึกษานิดนึง วายกูโดนว่ะเฮ้ยคนนี้ท็อปปิ้งดีเอาเรื่องครับเป็นคอตเต้ด้วยนะ อาจจะได้อยู่ คอตเต้แตกไปแล้วนะครับยูนิคอร์นฮิวมา สังเกตวายผมไม่ค่อยอึดเท่าไหร่เลยโอ้โหวายแตกโอ้โห448นะครับก็น่าจะสู้ได้นะ ไม่น่ามีอะไร สำหรับเซิร์ฟนี้ผมไม่เล่นเคียวนะครับเคียวอ่ะมันช่วยให้เราตีได้แรงจริงแต่ว่าบางทีคือ เราอาจจะต้อง ไม่ต้องตีแรงขนาดนั้นนะเอาแค่ยื้อเกมได้ใครอึดกว่ากันก็ชนะแล้วนะ และยิ่งมีครีมยูนิคอร์นเนี่ยการคีก็จะโดนแบบ buff ให้ลด damage ลงไปเนอะ อันนี้ตึงแน่นอนโอ้โหเฮ้ย แสดงว่า 3,200 เนี่ยขึ้น master 1แล้วเดี๋ยวผมลองดันดูดีกว่าไหมวันนี้อาจจะไปได้นะ สมบัติทีมเขานี่ก็น่ากลัวมากเลย เซตทีมมาเยอะอันนี้เป็นแวมไพร์ก็เล่นสนุกดีนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนใหญ่แวมไพร์ตีไวเนี่ยผมจะไว้เจอกับ summon เว้ยมันจะค่อนข้างลงตัว แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันเอ้ยเนี่ยทีมเขาเลยอู้ top 200ด้วย ไม่แน่ว่าตานี้เจอของจริงครับ ของจริงตำราเวล6เซตทีมเขาสวยงามมากเราฮิวทัน วายฟีนองนะครับ คือเขาเน้นแบบลดหลอดเลือดเราอุ้ยเลือดเราแม่งแทบจะหมดหลอดแล้วนะครับสวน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 โอ้โหสมบัติเราน่าจะโดนนะครับทุกคนฟีนองเซียอุ้ยทันครับสมบัติมันตา มาเขามีแวมไพร์เขาจะได้เปรียบในเรื่องของการฆ่าตัวฮิวเราเฮ้ยเราน่าจะโดนว่ะตานี้ แต่วายเราก็อึดอยู่สมบัติมันตาแต่เขามีสมบัติไอ้นั่นนะโอ้โหจบเลยครับ คนนี้คือลงตัวมากเว้ยด้วยแรงของเขาเนี่ยคือรับรู้ได้เลยว่าของจริงนะครับ ลีหนีเลย อันนี้เป็น summon เฮ้ยมีเพียวนี่ลาวอะ หวดดิเราอะไรอะปิดตัวกลางอาจจะเป็นเอสเปรสโซ่แคนดี้นะครับไม่ก็คลอตเต็ด โอ้โหเป็นบาวชูก้าลืมนึกไปเลยว่ะ เซิร์ฟนี้เขาเน้นแบบบาวชูก้าไม่ใส่ผ้าคลุมกันไม่รู้ทำไมนะเจอบ่อยมากครับทุกคน เป็นเพียวเหรอ เขาน่าจะปั้นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยหรือเปล่านะเพราะว่า ถามว่าเก่งไหมเก่งแหละแต่ผมมองว่าไอตัวอื่นๆน่ะมันดูดีกว่า แตกอุ้ยเอแคเราไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับท็อปปิ้งยังไม่ดี ขนาดที่จะไปสู้ระดับ top เซิร์ฟ ต้องเลือกนิดนึง โอ้โหโอ้โหเราไม่มีตัวล้างเกาะโอ้โหโดนนะเนี่ยผมว่าโดนนะเนี่ยตาเนี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นโอ้โหพี่น้องเสียสมบัติมันมาโอ้สมบัติแม่งเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปดันใหม่ จริงๆอ่ะต้องเน้นแก้แค้นด้วยมันถึงจะขึ้นได้ไวนะครับ อันนี้เป็นแกะเดี๋ยวลองเล่นเป็นเซตแวมไพร์บ้างดีกว่าท็อปปิ้งเราใส่ดีอย่างวะทำไมมันดูเปลาะเปลาะนะครับ A แค่ 44% อาจจะเป็นที่วิจัยผมไม่ค่อยแบบมีเวลามากดอัพเท่าไหร่จะไปเน้นอัพพวกบ้านคุกกี้ก่อนเน้นอัพไอ้พวกฐานผลิตก่อนอ่ะเพราะว่ามันดูจำเป็นนะ ผลิตของโคตรช้านะครับและช่วงนี้มีกิจกรรมของดิสนีย์มันต้องผลิตเยอะแล้วก็ไม่ทันจริงๆว่ะก็เลยไปเน้นตรงนั้นแตกไหมแตกไหมตัวฮิวกูไม่มีด้วย ใช้แว่นตาไปแล้วเห็นไหมทีมนี้ก็ลงตัวเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ค่าทีมที่เขาแบบมีตัวฮิวแล้วเราเดาว่าตัวฮิวเขาเนี่ยน่าจะเป็นสาย cool time อย่างคนนี้ตัวฮิวเป็นแกะแน่นอนส่วนใหญ่แม่ง cool time แบบโคตรเยอะอยู่แล้วดังนั้นเอาแวมไพร์ไปเล่นด้วยได้ ไม่กี่ wave เขาก็น่าจะปลิวแล้วนะ top 500นี่อย่างตึงเลยโอ้แต่เซ็งจริงวันนี้ตำราไม่ขึ้นนะครับใจผมนี่กะว่าต้องแบบไปซะหน่อยแล้ว สำหรับคนนี้ เขาเป็น เนี่ยเดี๋ยวว่าต้องปั้นฉลามโอ้ดูดาวเขาเห็นไหมดาวเขามีตัว7ดาวอะไรพวกนี้เราไม่ควรไปยุ่งนะครับ น่าจะเป็นสายเติมที่เอาเรื่องเลยแต่ว่าน่าจะเกลือตำรา <laughs> ก็ว่ากันไปทีนี้แก้แค้นดีกว่าว่ะ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะ อย่างเงี้ยยังไงก็น่าเก็บนะเพราะว่าเขาตีเราคืนไม่ได้หรอกเราไปเก็บจากที่เขามาตีเรา top 500ปั้นแวมไพร์ตัวเดียวมาเป็นทีมตั้งรับนะครับ แวมไพร์ต้องทำ candy ด้วยนะบางคนอาจจะยังงง มีหลายคนทักมาสอบถามเยอะมากเลยว่าทำไมแวมไพร์ผมถึงไม่คืนชีพแล้วมันทำ candy ยังไงคือ <laughs> มันก็มีคนทำคลิปไปเยอะมากอะนะมันน่าจะต้องรู้กันแต่ว่าไม่เป็นไรไม่รู้ก็ไม่ว่ากัน อันนี้เป็นแวมไพร์ แน่ๆเลยดูจากทรงแล้วเนี่ย meta เซิร์ฟ ของเซิร์ฟ Dark เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวหลังจะเป็นแวมไพร์บาวชูก้าอยู่ตัวกลางหน้าเป็น2ตัวแท้งนะครับเนี่ยทรงนี้เลย ก็ได้เหมือนกัน แต่เอสเจอน้อยนะเอาตรงๆอาจจะเป็นเพราะว่าคนไปเน้นแบบ แวมไพร์มากกว่า มัน damage แรงอะเซิร์ฟนี้ลดความเสียหายมันยังไม่ค่อยสูงกันมากกัดแค่ไม่กี่ครั้งก็ตายแล้วนะครับดังนั้นก็มีทั้งดีทั้งเสีย เนี่ยเขายิงช้าว่าแต่เขาดูดีนะ งับต่อโอ้โหผมน่าจะโดนครับเฮ้ยทีมเขาดีจริงเว้ย น่าทำเลย น่าทำดีครับคนนี้ 2-3 วันก่อนนี่ยังไม่ค่อยเจอเลยนะหรือว่าเป็นช่วงที่ผมเล่นน้อยแล้วมันยังไม่ค่อยมีวะลองดู top เซิร์ฟนะครับ เนี่ย top เซิร์ฟก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มี summon โอ้โห เดี๋ยวนี้มียัน master 1เอ้ย grandmaster 1นะครับ ซีซั่นก่อนๆเนี่ยยังไม่ถึงนะ เราได้แค่400กว่านะครับ โอเคเหลือตั๋วใบเดียว ลองตี summon เลยไหมอันนี้ไม่น่ามีอะไรว่ะแต้มก็น้อยน้อยนะครับ หาสัก 3,000 กว่าโอ้โห ของจริงคนนี้เป็นฉลามที่น่าจะดุดัน สมบัติถ้าจะเจอกับ summon เนี่ยต้องเปลี่ยน ไปใส่เป็นเซตนี้ลองดูไปเลยว่ามันจะลงตัวไหม ครามเบอรี่นะครับ มา ฉลามเวลาเจอ2แทงที่แบบบราชูก้ายืนอยู่ตัวกลางเนี่ยมันจะค่อนข้างโดนนะครับแตกไหมไม่แตกว่ะโอ้โหเศร้า แล้วเราแบบเปราะมากดูดิ <laughs> วิจัยเนี่ยมันยังช่วยอะไรมากไม่ได้ครับได้แค่ กี่เปอร์เซ็นต์เองไงถ้าเทียบกันแล้วคือมันน้อยแบบน้อยเกินไป แตกไหมโอ้โห กูทำไวๆหน่อยอย่าให้มันเรียกมายิงพาเฟ่อย่าหิวพาเฟ่หิวอุ้ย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 ได้อยู่ทันทันโอ้โห แทบร้อง <laughs> วันนี้ก็มาโชว์ไก่นะครับแพ้อย่างเยอะแต่ไม่เป็นไรเขาตึงจริงเว้ยอาจจะเห็นว่าตำราเลเวลน้อยนะครับส่วนใหญ่ top เซิร์ฟเนี่ย ก็ตำราประมาณนี้กันทางนั้นนะครับ top 500ก็5 6 7 8 9ถ้า10เนี่ยก็จะเป็นพวกระดับ grandmaster อันนั้นต้องยอมเขาจริงๆนะครับขยันกันจัดเราก็เอาธรรมดาธรรมดา ผมอยากตีท็อปปิ้งว่ะแต่ไม่รู้ว่าเราจะมีเศษไหมนะ ดูสิ dark ใส่แบบท็อปปิ้งเน่าๆเพราะว่ามันไม่พอ มันใช้แบบเยอะจริงนะครับทุกคนอ๋อผิด ต้องไปใส่เป็นแล้วความเสียหายแล้วก็ปรับเลเวลเนี่ย มันมีเยอะครับผมฟาร์มไว้พอสมควรแต่ว่าเศษแบบมีข้อจำกัด เดี๋ยวเราจะมานั่งย่อยไอ้ที่เราตีไว้แล้วกันดีกว่าโอ้โห33.5นะครับ เดี๋ยวไปนั่งตีหลังไมค์เอาละกันเพราะว่าคลิปนี้ก็นานเหมือนกันแหละ ก็เหมือนเป็นการอัปเดต ID ไปในตัวนะครับแล้วก็ สำหรับเซิร์ฟดาร์กเนี่ยมีหลายๆคนอยากให้เล่นนะก็มาเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันด้วย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันบ๊ายบายครับท็อปปิ้งหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปตีท็อปปิ้งแล้วอันดับจะกลับไปประมาณ top 200 300 ให้ดูโอเคบ๊ายบาย